อุตสาหกรรมธนาคารมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ภาพรวมตลาดเริ่มเข้าสู่ภาวะ overheat ควรรับมืออย่างไร 2 หุ้นเด่นจากกลุ่มธนาคารควรซื้อถือหรือว่าขาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ
รู้ รวยกว่าครับ
เป็นประจำกันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างนี้นะคะ
ครับ
ตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ วันนี้พบกับคุณณัฐวุฒิ ดิฉันนรดา แล้วก็คุณสุเชษฐ์นะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาเข้าสู่ช่วง Market Round Up กันเนี่ยคุณณัฐวุฒิคะคุณผู้ชมหลายท่านคาใจมากตั้งแต่เปิดเริ่มรายการปีนี้มานะคะ
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
เราก็เตือนกันมาโดยตลอด January Effect หุ้นขึ้นไป 1,400 1,400 กว่าแล้ว
ใช่ ครับ ใช่
ต้องชะลอกันสักนิดนึงควรทยอยขายออกมาแต่ปรากฏวันนี้นะคะ
ฮะ ครับ
มันขึ้นไปสูงสุด 1,428 จุด
1,428 จุดนะครับแล้วก็คุณเจี๊ยบท่านผู้ชมครับในเรื่องของหุ้นเนี่ยที่มันผลักดันให้ขึ้นหรือลงเนี่ยเอาสั้นๆประกอบอยู่ด้วย3ปัจจัยหลักนะครับหนึ่งเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
fundamental
อือฮึ
ปัจจัยข้อมูลข่าวสารนะครับของตัวธุรกิจ2นั่นก็เป็นเรื่องของจังหวะนะฮะ
ค่ะ
เวลาที่เรียกว่าเราชาร์ตมาดูอันที่3นี่สำคัญเลยครับเป็น psychology
ค่ะ
หรือว่าจิตวิทยาของฝูงชนนะครับจิตวิทยาของฝูงชนในช่วงนี้ก็คือถือได้ว่าตลาดนั้นอยู่ในช่วงที่ทางเรื่องขาขึ้น
ค่ะ
ประกอบกับว่าช่วงหลังปีใหม่เนี่ยยังคงมีฟันฟลอเม็ดเงินทุนต่างประเทศได้ไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผลักดันให้ตัวระดับราคาดัชนีหุ้นปรับตัวทะยานสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามผมเอาชาร์ตมาให้ดูนี่ก็ยังคงต้องเตือนกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเอาไปดูชาร์ตกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หน้าตาของชาร์ตที่ถ้าเราเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่มาวัดในเรื่องของความร้อนแรงหรือว่าภาวะ overheat เนี่ยนะครับก็มีอยู่ 2-3 ตัว ตัวแรกที่ผมเอามาให้ดูนี่นะครับที่เห็นเป็น3เส้นเส้นบนเส้นกลางเส้นล่างนะครับอันนี้เรียกว่า Bollinger Band
ค่ะ
เปรียบเทียบไปแล้วก็เหมือนกับขับรถครับคุณเจี๊ยบไปบนท้องถนนนะฮะถ้าคุณขับมาชิดซ้ายเกินเหตุเนี่ยเดี๋ยวระวังจะตกถนนได้
ค่ะ ตกถนนตกขอบนะคะ
ตกขอบถนนได้เวลานี้หมายความว่าขึ้นมาใกล้ๆขอบถนนแล้วขอบถนนตรงนี้อยู่แถว 1,432 นะฮะ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าทะลุไปมากกว่านี้เนี่ยระวังตกขอบถนนนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่เครื่องมืออีกตัวที่จะเอามาให้ดูวันนี้เป็นตัววัดในเรื่องของโมเมนตัมความร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว Modified Stochastic นะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้อยู่แต่ว่าประมาณสัก 93%
มันจะไม่อยู่แค่ 93 มันตลอด
ครับ ครับ
93 มาเป็นระยะเวลาเดือนนึง
นานพอสมควรครับคุณสุเชษฐ์ครับ
นะ
แปลว่าอะไรคะมันร้อนแรงไปหรือไง
มัน ร้อนแรงเกินไปแล้วก็โดยสถิติเท่าที่เราดูได้หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเวลาขึ้นมาใกล้ๆระดับ
ค่ะ
100% ขึ้นมา 95 นะหรือเกินกว่านั้นแล้วก็
อืม
ถ้าเปอร์เซ็นต์ K cross ตัดลงต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยโดยทั่วไปมักจะบอกถึงว่าอาจจะเกิดการตกฐานรอบใหญ่ๆได้อันสุดท้ายที่จะให้ดูเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็น ทฤษฎีคลื่นนะครับของ Elliott Wave นะครับทฤษฎีคลื่นนี่ก็คือโดยทั่วไปในช่วงของทิศทางขาขึ้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันใน5ระลอกคลื่นด้วยกันผมเอาคร่าวๆเลยนะครับก็คือนับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาตอนขึ้นมาจากแถว
ค่ะ
1,100 ขึ้นมาคลื่นแรกเนี่ยแถว 1,230 เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นคลื่นที่1แล้วก็ปรับฐานลงมาได้เป็นคลื่นที่2วิ่งขึ้นแล้วก็มาพักตัวในช่วงเดือนตุลาคมมายันปลายปีที่แล้วเนี่ยแถว 1,315 เรียกว่าคลื่นที่3แล้วก็ปรับฐานลงมา
ค่ะ
ตรงแถวประมาณ 1,260 เนี่ยเป็นระลอกคลื่นที่4เพราะฉะนั้นแล้วเวลานี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นระลอกคลื่นที่5ซึ่งเป็นฐานสุดท้ายจิตวิทยาของระลอกคลื่นที่5โดยทั่วไปก็คือขึ้นแรง
ค่ะ อืม
เร็ว
ค่ะ
แล้วก็ จิตวิทยาของฝูงชนของมวลชนในตลาดนั้นคิดว่าหุ้นคงจะขึ้นไปอย่างเดียวตกไม่เป็นแล้ว แล้วก็ ขายยังไงมันก็ไม่ลงเห็นมันวิ่งขึ้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นกลับมาไล่ราคาดีกว่า แล้วก็ในที่สุดแล้วก็มักจะเกิดการ correction หรือว่าการตกฐานรอบใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอา3ตัวนี้มา เล่าให้ฟังว่าการที่จะไล่ระดับราคาในเวลานี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ต่อไปครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดระมัดระวังสุเชษฐ์เราทำยังไงดีนักลงทุนถอยออกมาก่อนดีไหมหรือว่าตอนนี้มันมีอุตสาหกรรมกลุ่มไหนๆบ้างที่เราสามารถที่จะเข้าลงทุนได้คะ
ครับ จริงๆแล้วในแง่งานวิเคราะห์เนี่ยทุกคนจะมีความเห็นเหมือนกับคุณณัฐวุฒิทุกคน
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยพอไปหาลูกค้าของเราโดยส่วนใหญ่
อืม
ขายไปบ้างแล้ว
ครับ
แล้วบางคนขายเอาเม็ดเงินไปรอซื้อแล้วคำถามว่าคำถามเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เมื่อไหร่จะลง
ยังไม่ตก
แล้วเมื่อกะให้ซื้อเมื่อไหร่
ยิ่ง ยิ่งรอมันยิ่งขึ้นนะ
ครับแล้วก็ประเด็นก็คือมันก็คงจะเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งคุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมอาทิตย์หน้าวันที่14ถึงวันที่20เนี่ยจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝรั่งจะกลับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือไอ้อาทิตย์หน้าเนี่ยที่เหลืออาทิตย์สุดท้ายที่14ถึง20มันมีกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งมาประจวบเหมาะพอดี
อืม
กลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์
อ๋อผลประกอบการพอดี
กลุ่มแบงก์นี่ก็คือเขาจะมีคิวประกาศผลประกอบการเนี่ยก่อนชาวบ้านทุกงวด
ใช่ ก่อนจะ
ครับ
ทุกงวดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางรายการก็เลยเรียนนำเสนอกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์มาให้เพื่อนนักทุนดูถ้าเพื่อนนักทุนดูจากหน้าจอเนี่ยไอ้ที่คาดสีส้มๆเนี่ยนะจะพบว่าหุ้นเบเนี่ยนะครับผลการงานงวด9เดือนที่ท่านเห็นนี่ปี55เนี่ยคืองวด9เดือนทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งวด9เดือนเบเนี่ย 10,000 ล้านละนะฮะ 10,870 870 ล้านเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
9,000 นะฮะตัวที่2 CMDT นะฮะ งวด9เดือนเนี่ย1,421 ล้าน
ค่ะ
เปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย 1,300 K-Bank ครับ
ค่ะ
26,000 ล้าน 26,760 ล้านเปรียบเทียบกับงวดปีที่แล้วเนี่ย
24,000 ค่ะ
24,000 และตัวสุดท้ายนะครับกรุงไทยแบงก์
ค่ะ
22,635 ล้านเปรียบเทียบกับปีที่แล้วทั้งปี
ค่ะ
17,000 มีหุ้นแค่เพียง4ตัวที่ผลการงานงวด9เดือน
ค่ะ เป็นไงคะ
ชนะ
อืม
เบปีหนึ่งไปแล้ว
อืม
อะไรคะตัวไหนคะ
นะฮะ ก็เนี่ยฮะ4ตัวฮะมีเบมี
สี่ตัวนี้เลยนะคะ
CMBT มี K-Bank มีกรุงไทยแบงก์
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยถามว่าแย่ก็ไม่แย่แต่ใกล้เคียง
อือฮึ
ทุกตัวใกล้เคียงหมดเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้ต้องยอมรับว่างวด9เดือนเปรียบเทียบกับปีที่แล้วทุกตัว
ค่ะ
ใกล้เคียงหมด
ค่ะ
นี่คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ
อันนี้เป็นภาคอุตสาหกรรมที่น่าสนใจนะคะแต่หลายท่านก็บอกโหคุณสุเชษฐ์เล่นมาทั้งอุตสาหกรรมไม่ไหวคราวหน้าช่วงหน้านะคะอยากให้เลือกสักหนึ่งตัวว่าจะเป็นหุ้นตัวไหน
ครับ ครับ เลือกไปเลยว่า ตัวไหนใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาเปลี่ยนช่องไม่ได้
อ่า
โอเคเคาะกันเป็นตัวตัวไปเลย
เอาช่วงหน้า นะคะ ช่วง Stock Pick คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาเลือกหุ้นกับคุณสุเชษฐ์กันค่ะ
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ค่ะสำหรับช่วงนี้มาสู่ช่วงของ Stock Pick กันนะคะเมื่อกี้คุณสุเชษฐ์บอกแล้วว่ากลุ่มของธนาคารแต่ว่าตัวไหนเลือกเลยค่ะต้อง
ต้องเลือกใช่ไหม
อ่า
เลือกค่ะห้ามหลายใจค่ะ
ต้องเลือกเลยขอชาร์ตเมื่อกี้นี้ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งครับ
อ่า อ่า
ชาร์ตเมื่อกี้นี้เราจะเห็นตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคือกรุงไทยแบงค์พอกรุงไทยแบงค์คือ
KTB
KTB เลือกเคาะที่ KTB
คอร์สนี้
อ่
เลยนะครับ
เลยนะคะ
า
เคาะ KTB เนี่ย
อ๋อ
earning per share KTB เนี่ยงวด9เดือนเนี่ย2บาท3สตางค์
ค่ะ
ครับ
ถ้าบวกไปโดยเฉลี่ยแล้ว70ตังค์เป็น2บาท70 ราคาหุ้นตอนนี้20บาท40เอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเล่น PE 10 เท่า 27 บาทแต่ทางไทยพาณิชย์
ครับ อืม อ่า
งานวิจัยทางไทยพาณิชย์ 23 บาทเนี่ยเห็นแน่ๆ
เนี่ย อ๋อนี่
เห็น
discount ใช่ไหม
นี่ discount แล้ว 23 เพราะนั้น
discount นี่ลดแล้วลดแล้ว
ค่ะ
20 บาทเพื่อนนักทุนครับซื้อกรุงไทยแบงค์ครับ
อ่า อ่า
ซื้อถือยาวไหมคะ
23 บาท27 บาทสิ้นปีนี้ไตรมาส 4 ออกแล้วกุมภานี้29ออกเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
มีเวลา1เดือน
ค่ะสั้นกระชับได้ใจความมากขอเหตุผลนิดนึง
ครับ
ครับ
ปัจจัยพื้นฐานมีเรื่องอะไรทำไมถึงจะต้องมาตัวนี้ตัวอื่นไม่ดีหรอ
P ดีครับตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหุ้นทุกตัวเมื่อกี้บอกแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ดีทั้งหมด
ค่ะ
แต่ถ้าจะเลือกให้เด็ดที่สุดเนี่ยเนื่องจากมีการเพิ่มทุนไปรองรับกับการสินเชื่อที่เปิดโตเมื่อมากขึ้น
ค่ะ
การขยายงานได้มากขึ้น
ค่ะ
งานรัฐ คุณณัฐวุฒิพูดปีนี้เป็นปีก่อสร้างทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
งานรัฐทุกงาน
ครับ
ต้องมาอยู่ที่กรุงไทยกรุงไทยเป็นคนปล่อย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับคือจุดเด่นของกรุงไทยแบงก์ครับ
ซึ่งการในกรุงไทยเนี่ยคุณเจี๊ยบคุณสุเชษฐ์
ครับ
ผ่านพ้นอุปสรรคใหญ่ไปแล้วดีแล้วเรื่องเพิ่มทุนฮะ
ใช่
เนื่องจากว่าต้องเอาเงินไปใช้โครงการรัฐบาลเนี่ยฮะโครงการประชา
ใช่ใช่
ค่ะ
นิยมก็เพิ่มทุนเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดอุปสรรค
แต่กรุงไทยผมซื้อนะ
ครับครับ
ผมต้องซื้อกรุงไทยนะฮะไม่
คุณสุเชษฐ์ซื้องั้นเดี๋ยวผมต้องหา
ครับ
อ่า
ตัวขายหน่อยดิ
อ่าใช่เพราะว่าทุกคนบอกโอ้โหแนะนำนะคะวันละตัวสองตัวตัวสองตัวแล้วไม่ให้ขายเลยเหรอ
ครับ ครับ แล้วอย่างคุณเจี๊ยบว่า แปลกอยู่อย่างหนึ่งหุ้นที่เราแนะนำช่วงที่ผ่านมาขึ้นทุกตัวแล้วคุณเจี๊ยบ
ขึ้นทุกตัวค่ะแรง
เมื่อ
ไปทำอะไรมาหรือ
ทุกตัว
วาน
เปล่า
เปล่าเปล่าเราพูดเฉย
KCE ขึ้นใช่ไหมวันก่อนก็จะได้ขึ้น ทีนี้รายการหุ้นเนี่ยแนะนำซื้ออย่างเดียวไม่มีแนะนำขายบ้างอะไรผมก็เลยเอาหุ้นดีที่น่าขายไม่ใช่ว่าหุ้นไม่ดีนะ
ๆค่ะ
ยังดีอยู่
ยังอยู่
ดีฮะดีฮะแล้วก็รอขายหุ้นตอนนี้ก็กลุ่มแบงก์เหมือนกันก็คือตัว
น่ะ
ธนาคารทิสโก้
ครับ
ค่ะ
นะครับธนาคารทิสโก้เนี่ยก็ธีมการลงทุนก็คือจากร่วงมาเป็นรุ่งแล้วก็จากที่เคยแย่เนี่ยมาเป็นดีมากๆในปี
ค่ะ
2554 เนี่ยเจอผลกระทบหนักน้ำท่วมนะฮะเนื่องจากว่าตัวทิสโก้เนี่ยรายได้ธุรกิจหลักก็คือปล่อยสินเชื่อพวกยานยนต์พวกซื้อรถยนต์พูดง่ายๆนะ
ค่ะ
ปี 54 อย่างที่เรารู้นี่ก็โตโยต้านี่แทบจะไม่ขายนะครับฮอนด้าโดนถล่มน้ำท่วมหนัก
อืม ค่ะ
เขาก็เลยแย่แต่แม้ว่าจะแย่อย่างนั้นก็ตามเนี่ยยังอุตส่าห์มีกำไรนะครับประมาณเกือบ4.50 บาท มาในปี 55 เนี่ยเฉพาะงวด 9 เดือนอย่างที่คุณสุเชษฐ์ว่าไปนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมประมาณการณสิ้นงวดปี 2555 เนี่ยแต่ประมาณสัก4.96
ค่ะ
บาท แล้วก็ในส่วนของปีหน้า 2556 เนี่ย อาจจะ มีรายได้นะครับต่อเนื่องจากปีนี้ในเรื่องของการรถป้ายแดงไม่ว่าจริงๆแล้วแบบสิ้นสุดไปแล้วแต่ว่ามันยังมีแรงเฉื่อย
ค่ะ โครงการรถคันแรกของภาครัฐนะคะ
นะฮะ ตัวนี้ก็คือเคยแย่จากน้ำท่วมเสร็จแล้วปรากฏว่ามาปีนี้นะมาได้ผลบวกในเรื่องของโครงการน้ำท่วมเนี่ยนะครับโครงการรถป้ายแดงคันแรกของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาที่ยอดราคา กำไรต่อหุ้นที่5.73 บาทนะฮะณสิ้นปี 255 ให้เทรดกันอยู่ที่ค่า PE 10 เท่าปกติแล้วตัวกลุ่มธนาคารใหญ่เนี่ยบิ๊กทรีเนี่ยเทรดกัน13 3 เท่า 15 เท่ากันแล้วนะฮะในขณะที่ธนาคารอย่างที่
13 เท่าแล้วกัน
ธุรกิจเจาะกลุ่มพวกสินเชื่อยานยนต์นี่ก็ควรจะเทรดกันแล้ว10 เท่า 10 เท่านี่ก็ประมาณสัก57 บาท
ค่ะ
นะเมื่อราคาหุ้นในกระดานปัจจุบันนะครับเดี๋ยวมาดูชาร์ตหน้าจอกันนิดหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมาเยอะแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาตอนที่ผมได้คอมเมนต์ให้ซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยหุ้นตัวนี้อยู่ประมาณสัก30 บาท 35 บาทนะครับ
ค่ะ
หน้าตาโครงสร้างแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นรูป รูปแบบหัวและไหล่ครับคุณเจี๊ยบฮะ
เป็นยังไงคะ
ดูไปเลยครับนี่ดูแล้วเหมือนแบทแมนนะฮะ
อ๋อ
หัวห้อยลงมาที่หัวฮะ
ค่ะ
นี่ไหล่ซ้าย
อ๋อ
นะครับแล้วก็บริเวณนี้เรียกไหล่ขวา
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกคอครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ
ถ้าทะลุรูปแบบนี้ได้เนี่ยท่านว่าให้วัดจากหัวเนี่ยมาหาคอก็จะเป็นเป้าหมายเป็น target ใหญ่ target ใหญ่นี่ตัวเลขอยู่ประมาณสัก57 บาท
ตอนนี้53
ตอนนี้หุ้นตอนนี้ขึ้นมาที่53 บาทก็แสดงว่ามี
ค่ะ
upside gain หรือว่า
10%
ทิศทางที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยสัก
ค่ะ
10%
10% ก็คือพูดง่ายว่าไม่จูงใจแล้วล่ะที่จะให้มาซื้อยกเว้นถ้าคนที่ trading ระยะสั้นมากๆที่อยากซื้อแล้วเก็งกำไรนะ เข้าแถวประมาณสัก52 บาทอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
เนื่องจากว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยผมแนะนำลูกค้าแนะนำสมาชิกเนี่ยซื้อมาตั้งแต่แถวประมาณ 30-35 บาท
ก็กำไรกันไป
แล้วก็กำไรเยอะแล้ว
หอมปากหอมคอแล้วนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ recommend ว่าถือไว้รอขาย ทำกำไรนะครับเมื่อปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ระดับราคาเป้าหมาย57 บาท
ค่ะ
ภาษากลยุทธ์จะเรียกว่า sell on strength หรือว่ารอขายเมื่อทะยานขึ้นไปที่เป้าหมายอย่าง แข็งแกร่งครับคุณเจียวัครับ
ส้นๆตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดยังไม่มีแล้วเกิดชอบแล้วเข้าไปซื้อตอน53ไปขาย57คุ้มไหมคะ
ครับ ครับ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าเราคิดว่ามียังมี upside gain อยู่ว่าสัก 10% 10% ที่ไปฝากแบงค์
ก็ไม่ได้เนาะ
ได้เท่านี้ไหมก็ไม่ได้ชนะเงินเฟ้อไหมชนะเงินเฟ้อดีกว่าซื้อพันธบัตรไหมดีกว่านะแต่ในขณะเดียวกันก็คือความเสี่ยงจะนี่ว่าถ้าจะปรับฐานลงเวลานี้อาจจะมาสักประมาณสัก50
อ่า ค่ะ
บาท
อืม
ความเสี่ยงก็คือประมาณสัก 2-3% นะครับคือความเสี่ยงจำกัดในขณะที่
ค่ะ
upside ประมาณสัก 10% ถ้าจะ trading ระยะสั้นไม่ขัดศรัทธา
ค่ะ
แต่สำหรับลูกค้าท่านที่ถือท่านที่ซื้อเอาไว้นานๆตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยรอหน่อยนึงครับเนี่ยใกล้เป้าที่จะได้ขายแล้ว57
มาตั้งแต่แรก
บาทครับ
นั่นนะคะวันนี้ก็ KTB นะคะอันนี้แนะนำซื้อแต่ทางทิสโก้ถ้าถือมาแล้วนะคะก็แนะนำที่ทยอยขายนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูราคาทองคำกันบ้างนะคะวันนี้ขึ้นมา150 บาททองคำกลับขาเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังช่วงหน้ามาพบกับในช่วงของ Go Today แล้วก็ How to Trade กันต่อค่ะ
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการไม่ประมาทในการลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการมีวินัยในการลงทุนที่ดี ถ้าท่านมีวินัยในการลงทุนที่ดี ท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องครับ
MTS Go แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร 02 222 6222 หรือ www.mtsgo.co.th.
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
ค่ะในช่วงนี้นะคะเรามาดูเรื่องทองคำกันบ้างนะคะตอนนี้คุณหมอกฤชรัตน์จาก MTS Gold แม่ทองสุขอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับอาจารย์ณัฐกับคุณสุรเชษฐ์ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับ Gold Today วันนี้เนี่ยนะครับเราก็แนะนำท่านผู้ฟังในการลงทุนในลักษณะแบบ Daily Trade รายวันนะครับ ลักษณะทางเทคนิคของราคาทองคำโดยภาพรวมเราภาพลักษณะเริ่มจะ bottom out นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะคุยกันเรื่องของกลยุทธ์ระยะสั้นวันนี้เป็นอย่างไร ภาพรวมของข่าวเรื่อง fiscal cliff ตอนนี้โดยรวมๆก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรชัดมากนักที่จะมา กระทบต่อราคาทองคำ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่เริ่มมีผลก็คือเรื่องของแรงซื้อจาก physical gold หรือที่เรียกว่าทองคำแท่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งซื้อจากทางด้านโซนเอเชียหรือรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งแรงซื้อตรงนี้ช่วยผลักดันหรือป้องกันการตกต่อของราคาทองคำได้ทีเดียวครับ
ค่ะ
ก็เห็นได้ว่าในกราฟระยะสั้นที่เรานำชมให้กับท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นกราฟระยะสั้นๆหลาย15นาทีเนี่ยนะครับเห็นว่ามี แรงรับที่ดีอยู่บริเวณ 1,600 เหรียญหรือ 1,630 เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็แนวสูงสุดที่ทำไว้เมื่อวานนี้นะครับคือ 1,662 เหรียญซึ่งณขณะนี้กำลังทดสอบตรงนี้แล้วเริ่มทะลุขึ้นไปได้ ในกราฟที่2อันถัดไปก็จะเห็นว่าในระยะสั้นๆเนี่ยราคาทองคำเริ่มปรับตัวในทิศทางขาขึ้นขอย้ำว่าเป็นระยะสั้นแบบรายวันนะครับ
ค่ะ อืม
และว่ากราฟที่3ที่ท่านจะเห็นก็คือเป็นกราฟแบบรายวันซึ่งจะเห็นได้ว่าลักษณะโดยภาพรวมแนวโน้มราคาทองคำยังเป็นขาลงตามเทคนิคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นขาลงซึ่งสิ่งที่เราแนะนำท่านนักลงทุนทองคำณขณะนี้ก็คือการเล่นสั้นใน 3-5 วันที่ได้แนะนำท่านผู้ฟังมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งการที่เล่นสั้นแบบนี้เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของเราในเรื่องของเงินบาทได้ครับ
อืมค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้นเมื่อประมาณสัก 20 นาทีที่ผ่านมานี้เองครับ
ค่ะ
จากระดับ 30.43 หลุด 40 ลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เหลือ 30.39 โดยประมาณนะครับในขณะนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเราถือราคาทองคำนานเงินบาทก็จะมากดหรือมากระทบต่อการปรับตัวลดลงของทองคำได้
อืม
MTS Gold แนะนำอย่างนี้ครับว่าวันนี้แนะนำให้ใช้กลยุทธ์การเข้าซื้อ โดยลักษณะของกราฟเป็น bottom out ในลักษณะรายวันนะครับขอย้ำว่าเป็นรายวัน โดยมีราคาเป้าหมายในการขายนะครับที่บริเวณ 1,670 ถึง 75 เหรียญ
ค่ะ
สั้นๆนะครับเป็นรายวันแล้วก็มีจุดที่จะต้องป้องกันความเสี่ยงที่เราเรียกว่าเป็น stop loss ที่บริเวณ 1,652 เหรียญ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยขอย้ำว่าเป็นกราฟรายวันระยะสั้นคือเป็นรายนาทีที่ใช้ intraday trade เป้าหมายของการทำกำไรเราอาจจะเป็นแค่ประมาณ 8-9 เหรียญเท่านั้นแต่ทำเป็นรายวันจะดีที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่ากลยุทธ์การเข้าเร็วออกเร็วจะช่วยลดความเสี่ยงและสามารถทำกำไรได้ ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับในเรื่องของ MTS Gold เราก็จะมีเรื่องของ การมาพบพูดคุย Gold Today กับท่านผู้ฟังเนี่ยทุกวันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คือวันละประมาณสักช่วงบ่ายโมง 15ถึงบ่ายโมง 30เนี่ยนะครับและนักลงทุนก็จะสามารถติดตามเพื่อหากลยุทธ์การลงทุนในทองคำในลักษณะรายวันได้ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณหมอ
แล้วก็ในเร็วๆนี้เราจาก MTS Gold ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการสอนกลยุทธ์หรือการแถมเรื่อง Real Time Gold Technical นี่ครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ
MTS Smart Technique ให้กับท่านผู้ฟังหรือ รายการของเรานะครับ
ได้ค่ะคุณหมอคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีนะคะคุณหมอคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็แนะนำนะคะว่าให้เล่นสั้นนะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอกฤษณะก็แนะนำเรามาตลอดแล้วนะช่วงนี้ลงทุนยากจริงๆสำหรับทองคำช่วงหน้านะคะเราไปติดตามเรื่องนี้กันเลยดีกว่า How to Trade นะคะวันนี้คุณอังวราเฉลิมชัยวัฒน์จะมีอะไรมาฝากเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ในตลาดหุ้นหุ้นก็ไม่ได้ขึ้นลูกเดียวแล้วก็ไม่ได้ลงลูกเดียวอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะหาจังหวะเข้ายังไงให้ซื้อได้ถูกแล้วก็ขายได้กำไรมากที่สุดคะ
ครับคำถามของน้องมะตวงนี่เป็นคำถามเดียวกับในใจของท่านผู้ชมเรานะครับจะซื้อหุ้นให้ได้ราคาถูกหรือว่าต่ำที่สุดอย่างไรแล้วก็ไปขายในช่วงที่แพงที่สุดได้ในช่วงเวลาไหนนะครับซึ่งถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังสัก50
ค่ะ ค่ะ
ปีหรือ100 ปีย้อนหลังในตลาดหุ้นต่างประเทศรวมทั้งตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มักจะพบว่ามีการเคลื่อนไหวที่เป็นฤดูกาลเป็นซีซั่นเป็นช่วงเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสถิติมานี่ก็คือว่าตลาดหุ้นมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีที่สุดเนี่ยถ้านับเป็นรายเดือนนะครับอยู่ที่เดือนธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมมีสัดส่วนความสัมพันธ์นะครับที่ศึกษากันในเชิงสถิติว่ามีโอกาสถึงประมาณ 75% นะฮะในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาว่าราคาหุ้นในเดือนธันวาคมและก็มกราคมเนี่ยมักจะวิ่งขึ้นแรง ในตรงกันข้ามเนี่ยตลาดหุ้นที่ ตกต่ำลงไปหนักที่สุดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในเดือน 9 เดือน 10 บางทีก็เป็นเดือน 11 ก็คือกันยายนตุลาคม พฤศจิกายนนะครับเหตุผลเบื้องหลังในเรื่องนี้มีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือว่า เหตุที่หุ้นมาวิ่งเอาแรงท้ายปีเดือนธันวาคมแล้วก็วิ่งส่งแรงไปในเดือนมกราคมนั้นก็เนื่องจากว่าผู้ลงทุนหรือว่าคนเล่นหุ้นเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นในช่วงจังหวะนี้เพื่อหวังว่าจะได้เงินปันผลตอบแทนนะครับในงวดสิ้นปี เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อหุ้นแทนที่ว่าโอ้โหซื้อเสร็จแล้วก็ถือยาวไปเป็นปีเหมือนฝากแบงก์เนี่ยนะครับอย่าขนาดนั้นเลยมาซื้อตอนเดือนธันวามกรากันแล้วกัน พองวดสิ้นปีอีกไม่กี่วันกี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะได้เงินปันผลตอบแทนแล้ว จึงส่งผลให้ระดับราคาหุ้นเนี่ยทะยานขึ้นแรงในช่วงท้ายปีแล้วก็ต้นปี ในขณะที่ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ยก็มักจะเป็นช่วงที่ระดับราคาหุ้นตกต่ำแล้วก็ซึมเศร้าที่สุดในรอบปีเนื่องจากว่า ไม่มีผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลในจูงใจนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของไตรมาสที่3ต่อต้นไตรมาสที่4ก็ไม่มีแรงจูงใจในด้านนี้เพราะฉะนั้นการพลิกกลยุทธ์ก็คือถ้าหากอยากจะซื้อหุ้นให้ได้ราคาดีที่สุดต่ำที่สุดอาจจะไปซื้อในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ขายได้ราคาดีที่สุดของปีก็ควรจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมหรือปีใหม่เดือนมกราคมครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของ How to Trade นะคะ สุดท้ายคุณสุเชษฐ์คะปิดท้ายนิดนึงวันนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีมันขึ้นไป 1,428 ไฮของวันนี้แล้วเนี่ย
ระมัดระวังใช้คำเดียวคือระมัดระวังนะครับ
ชัดมากนะคะ ก็ระมัดระวังกันนะคะ อย่างที่นักวิเคราะห์หลายท่านผู้เชี่ยวชาญหลายท่านที่มาในรายการเราก็บอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวช่วงนี้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนหลักของรายการ แล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ